ขั้นตอนแรกเลยก็คือเราจะพยายามหั่นให้เล็กที่สุดไก่จะได้กินได้ง่ายขึ้น ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะใช้ลำเราจะผสมกับ ต้นกล้วยที่เราหั่นมาแล้ว เรากำดูเหมือนเราทำปุ๋ยหมักอย่าให้แห้งเกินไป อย่าให้แฉะเกินไป เราก็จะเก็บไว้ในที่ร่ม เราหมักได้2วันเนี่ยเราสามารถให้ไก่ได้เลย ปกติแล้วผมมีไก่อยู่50กว่าตัวถึง60ตัวเนี่ยผมจะให้อาหารมื้อละ2กิโลอาหาร4กิโลเนี่ยตกไปกิโลละไม่ถึงบาทนะครับ
สวัสดีครับผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับวันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการทำอาหารเลี้ยงเป็ดไก่สูตรลดต้นทุน เป็นเทคนิคจากอาจารย์นิติครับรายละเอียดต่างๆและขั้นตอนการทำจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำอาหารเลี้ยงเป็ดไก่นะครับเป็นสูตรลดต้นทุน
สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมในการใช้ทำอาหารสูตรลดต้นทุนครั้งนี้จะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
เราจะมีส่วนที่เป็นวัตถุดิบที่เราจะใช้ทำเลยก็คือ อันนี้เป็นหน่อกล้วยนะครับเราใช้หน่อกล้วยในการทำวันนี้นะครับแล้วก็จะมีลำตัวนี้เป็นลำนะครับเราชั่งมา1กิโล มีกากน้ำตาล แล้วก็ EM นะครับ ส่วนเครื่องมือนะครับก็คือมีเราจะผสมใส่กระมังตัวนี้นะครับมีมีด เพื่อ หั่นหน่อกล้วยนะครับแล้วก็มีถังหมักอีกตัวหนึ่ง สุดท้ายเลยก็คือถุงพลาสติกเราจะแบ่งอาหารที่เราหมักเนี่ยให้เป็นมื้อเป็นมื้อนะครับคือเราจะใช้เป็นมื้อละชุดมื้อละถุงไปเลย
อาจารย์ครับสำหรับขั้นตอนการทำเราต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับขั้นตอนแรกเลยก็คือเราจะมาหั่นหน่อกล้วยนะครับก็คือเรา จะพยายามหั่นให้เล็กที่สุดนะครับ
ทำไมเราถึงใช้หน่อกล้วยครับอาจารย์
เราเลือกเอาที่มีในสวนเรานะครับถ้าเราไม่ใช้หน่อกล้วยเราก็จะเป็นผักตบชวาเป็นพวกสายบัวเป็นหญ้าเนเปียใบกล้วยก็ได้ครับเราก็ใช้ได้นะครับคือเราเอามาหมักเอาสิ่งที่เรามีอยู่ในสวน
อาจารย์ครับหลังจากที่เราหั่นต้นกล้วยเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราทำยังไงต่อครับ
หลังจากที่เราหั่นต้นกล้วยแล้วนะครับก็คือขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะผสมส่วนผสม ระหว่างต้นกล้วยแล้วก็ลำนะครับแล้วก็มี EM แล้วก็กากน้ำตาลเป็นตัวย่อยเพื่อให้ต้นกล้วยเนี่ยมีความนุ่มขึ้นนะครับ เอาต้นกล้วยที่หั่นแล้วนะครับ ลงในอุปกรณ์ที่เราจะใช้ผสม นี่นะครับสำหรับต้นกล้วยนี่นะครับคือถ้ายิ่งหั่นได้ละเอียดยิ่งดีนะครับตัวนี้ คือไก่จะได้กินได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะใช้ลำเราจะผสมกับต้นกล้วยที่เราหั่นมาแล้ว
อาจารย์ครับสำหรับอัตราส่วนที่เหมาะสมเราควรจะใช้อัตราส่วนยังไงครับ
คือปกติแล้วที่สวนเราเนี่ยเราจะใช้อัตราส่วนลำ1กิโลกับต้นกล้วย3กิโล แล้วก็มี เราจะเติม EM เพื่อเป็นตัวช่วยย่อยสลายเพื่อให้ต้นกล้วยเนี่ยนุ่มขึ้น ตัว EM นี่ก็จะมีประโยชน์ต่อระบบการย่อยอาหารของเป็ดไก่
อัตราส่วนที่ผสมลงไปใช้เท่าไหร่ครับสำหรับ EM
EM นี่เราจะเติมพอประมาณนะครับไม่ให้แฉะส่วนกากน้ำตาลนี่เราก็ละลายน้ำมาแล้วนะครับละลายน้ำบ้างแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้กากน้ำตาล ที่ยังไม่ละลายน้ำเนี่ยเขาจะเหนียวเกินไป
กากน้ำตาลตัวนี้ใช้เท่ากันกับ EM ไหมครับอาจารย์
ใช้ปริมาณที่เท่ากันกับ EM นะครับผสมให้เข้ากันนะครับแล้วก็ดูอีกทีว่าเขาแห้งเกินไปไหม ถ้าเกิดแห้งเกินไปเนี่ยเราก็เติม EM แล้วก็กากน้ำตาลลงไปอีกได้นะครับ
สำหรับขั้นตอนในการทำเรามีข้อควรระวังยังไงบ้างครับ
ในการผสมส่วนผสมต่างๆเข้ากันเนี่ยให้เราค่อยๆเติมนะครับอย่าให้แฉะเกินไปเติมลงไปเรื่อยๆได้นะครับ
เรามีวิธีเช็คยังไงครับอาจารย์ว่าอาหารที่เราผสมนี้ได้แล้ว
เรากำดูเหมือนเราทำปุ๋ยหมักอย่าให้แห้งเกินไปอย่าให้แฉะเกินไปแต่ตัวนี้นี่เราทำได้ง่ายง่ายกว่าปุ๋ยหมักนะครับเพราะว่าตัวต้นกล้วยเนี่ย ที่เราสับมาเนี่ยเขาจะคายน้ำออกมา ครับหลังจากที่เรา คลุกส่วนผสมต่างๆเข้ากันแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับก็คือเป็นหน้าตาแบบนี้เลยขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะแบ่งใส่ถุงพลาสติกนะครับเพื่อหมัก คือที่เราแบ่งใส่ถุงเนี่ย เราจะทำสำหรับไก่เป็นมื้อเป็นมื้อไปนะครับ คือเราคำนวณจากปริมาณไก่ที่เราเลี้ยงแล้วเราก็จะแบ่ง ครับต่อไปก็คือการแบ่งใส่ถุงเพื่อจะหมักนะครับก็คือเราทำเนี่ยเราจะเลี้ยงไก่ ให้อาหารได้2มื้อนะครับก็คือเช้ากับเย็นเราก็จะแบ่งเลย นะครับแบ่งครึ่งไปเลยนะครับ ถุงละ2กิโล อาหารที่เราทำเนี่ยนะครับคือเรานับวัสดุต่างๆรวมกันแล้วเนี่ยได้4กิโล ปกติแล้วผมมีไก่อยู่50กว่าตัวถึง60ตัวเนี่ยผมจะให้อาหารมื้อละ2กิโลตัวนี้เราก็จะแบ่งเป็นได้2มื้อ
อาจารย์ครับหลังจากที่เราแบ่งอาหารเสร็จขั้นตอนต่อไปเราทำยังไงต่อครับ
หลังจากที่เราแบ่งอาหารใส่ถุงนะครับ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะเก็บไว้ในถังหมักตัวนี้นะครับ คืออาหารไก่เนี่ย เราทำแล้วเราหมักไว้เป็นเวลา2วันนะครับเราจะหมักไว้เป็น2วันเราถึงจะนำมาให้นะครับตัวนี้ หลังจากที่เรานำอาหารลงในถังหมักแล้วเราก็จะเก็บไว้ในที่ร่มเราหมักได้2วันเนี่ยเราสามารถให้ไก่ได้เลยทำครั้งหนึ่งเราสามารถที่จะให้ไก่กินได้เนี่ยเป็นสัปดาห์
อาจารย์ครับสำหรับอาหารที่เราทำวันนี้4 กิโลกรัมเราใช้ต้นทุนประมาณกี่บาทครับ
อาหาร4กิโลเนี่ยเราจะใช้ต้นทุนก็คือจะมีเฉพาะค่ากากน้ำตาลนะครับเพราะว่า EM เราก็เลี้ยงขยายเอง สำหรับคิดเป็นค่าอาหารนะครับตกไปกิโลละไม่ถึงบาทนะครับ เพราะว่าลำก็เป็น ลำของเราเองที่เรามีโรงสีขนาดเล็กนะครับ
แล้วถ้าเทียบอาหารที่ทำในวันนี้กับอาหารสำเร็จรูปให้ไก่ จะแตกต่างกันมากเท่าไหร่ครับ
ถ้าเทียบกันนะครับก็คือ4กิโลเนี่ยถ้าเป็นอาหารสำเร็จรูปเลยก็คือ จะตกไปกิโลละประมาณ 13 บาทนะครับไม่น้อยกว่า 13 บาทนะครับหรือถ้าซื้อ เป็นถุงย่อยนะครับตามร้านค้าเนี่ย ก็จะตกไปกิโลละ 20 บาท